เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียว ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที LAWABUX ร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate เจ็ดรับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกอง ว้าว
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วใน BestEvil และการความชั่วร้ายนะครับวันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้าเว็บ LAWABUX นั่นเองครับผมเนื่องจากว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางแอป True Money Wallet นะครับเขาได้ปรับเปลี่ยนระบบการโอนเงินนะครับทำให้มันยุ่งยากขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็จะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยกันนะครับโดยที่นะครับเราจะมาเติมด้วยระบบส่งของขวัญนะครับทำยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับตอนแรกคุณผู้ชมต้องทำการสมัครล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะเติม Robux นะครับหรือว่าเติมเกม Free Fire เติมบริการนู่นนี่นั่นต่างๆของทาง LAWABUX นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับบริการกดผลปีศาจมีนะครับนี่เห็นไหมกดผล game pass ซื้อเพชร All Star Tower Defense ก็มีเหมือนกันครับ อยากได้ไหนล่ะบริการรับฟาร์ม map Roblox ก็มีนะครับเนี่ย ปั๊มเวลนะครับนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะ อันนี้อะไรแกรนพีทคิงพีทชินโดไลท์โลกูแมสซิตี้เจลเบด นะครับก็เลือกกันเอาเลยนะครับว่าใครเล่นเกมไหนอยากได้บริการไหนจัดกันได้เลยครับผมและยังมีขายบัตรเติมเกมด้วยนะครับใครที่เล่นค่ายอื่นนะครับอ่ะอย่างค่าย Garena Steam อะไรเงี้ยหรือว่า อี เอ็กซ์ Cash เติมเกม War Z ได้หมดนะครับใครที่เล่น Free Fire ก็มีเช่นกันนะครับเติมเพชร Free Fire จัดไปเลยครับคุ้มๆนะครับสำหรับร้าน LAWABUX อ่ะสำหรับวิธีการเติมเงินให้เข้าเว็บนะครับขั้นแรกนะครับให้คุณผู้ชมทำการกดไปที่เติมเงินก่อนครับ อ่ะกดไปแล้วใช่ไหมมันจะมีอยู่ด้วยกันสามจำพวกนะครับจำพวกแรกก็คือ คิว อาร์ Code นะครับโอนผ่านธนาคารนะครับคิดค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สองก็คือ True Money Wallet นะครับแต่เปลี่ยนเป็นระบบ True Money Gift แล้วนะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับจ่ายเท่าไหร่เข้าเว็บเท่านั้นเลยนะครับส่วนแบบ True Money นะครับค่าธรรมเนียมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือบัตรบัตร True Money นะที่ไปซื้อกับเซเว่นอะไรประมาณนี้นะครับนะ ค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโคตรเยอะนะครับเพราะงั้นแล้วอันไหนคุ้มสุด True Money Wallet ครับคุ้มสุดครับกดเข้าไปนะครับทำยังไงครับระบบใหม่นะครับผมจะสอนให้นะครับเดี๋ยวเราจะดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับไปยังเมนูส่งซองของขวัญนะครับเข้าไปในแอปเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับก็จะมีคำว่าบัตรเติมเงินและของขวัญใช่ไหมจากนั้นนะครับเห็นซองแดงๆนะครับกดไปเลยครับผมซองแดงๆนะปึ๊บอ่ะมันก็จะมาในหน้านี้นะครับกรอกจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมนะครับ อยากเติมเท่าไหร่ก็ว่ามานะครับสมมติห้าสิบนะครับอ่ะพอใส่แล้วใช่ไหมในช่องกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับ กดเป็นแบ่งเท่าๆกันนะครับอ่ะแบ่งเงินเท่ากันแล้วก็จำนวนคนที่รับหนึ่งคนเท่านั้นนะครับคำอวยพรนะครับไม่ต้องกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็กดสร้างซองของขวัญครับอ่ะ นี่ครับสร้างซองของขวัญแล้วแล้วก็กดยืนยันครับ อีกรอบนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับตอนนี้เราสร้างซองของขวัญแล้วนะครับผมมันก็จะให้ลิงก์เรามานะครับทำการกดคัดลอกลิงก์นี้ไปนะครับแล้วก็เอาลิงก์ที่เราได้คัดลอกมาเมื่อตะกี้นะครับเอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันการเติมเงินครับ รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ point นะครับเข้าสู่ระบบเว็บของ LAWABUX แล้วก็เอา point นั่นแหละไปช็อปได้ตามใจของเราได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับอยากเติม Robux เท่าไหร่ก็ดูได้เลยครับผมการเติม Robux แบบกลุ่มนะครับก็มีครับผมแบบ ไอ ดี Pass ก็มีเช่นกันครับผมแต่ว่าตอนนี้แบบ ไอ ดี Pass จะเป็น rate ที่สูงๆแล้วนะครับคุณจะได้ไปถึงประมาณ rate เจ็ด rate แปด rate เก้าเลยแหละเยอะโคตรนะครับแต่ว่าต้องสะสมเงินให้ครบตามนี้นะครับถึงจะคุ้มที่สุด อ่ะส่วนแบบกลุ่มนะครับก็มีเช่นกันครับนี่ครับนี่ครับแบบกลุ่มก็คือใส่ชื่อที่เราได้จอยเข้ากลุ่มไปนะครับนะตอนแรกก็คือกดจอยกลุ่มก่อนแล้วก็กดชื่อของเราพิมพ์ชื่อของเราไปนะครับอ่ะอยากได้กี่ Robux ก็จัดไปเลยครับผมตามจำนวนยอดเงินที่มีเหลืออยู่ในกลุ่มนะครับแต่ถ้ายอดเงินในกลุ่มหมดก็ต้องรอให้แอดมินเอากลุ่มใหม่ใส่เข้ามานะครับประมาณนี้ครับผมเห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยครับผมสำหรับการเติมเงินแบบใหม่ของเว็บ LAWABUX นะครับหรือไม่ว่าจะเป็น ไดบัคก็ทำแบบนี้เช่นกันครับระบบ True Money Gift นะครับเป็นระบบใหม่นะครับน้องๆทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับว่าเติมยังไงนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับหรือว่าชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเบดวิลไปแล้วจ้าบ๊ายบายวู้ฮู้